สวัสดีค่ะพ่อคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม อืม
พี่น้องคะตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่สวนข่าเกษตรแดงใหญ่
ครับ ครับ
ของคุณพ่อสำลี
สำลี ครับ
ค่ะบ้านหยังนะคะพ่อ
ครับ บ้านขี้เหล็กตำบลนาดีอำอำเภอนาเยียจังหวัดอุบล
จ้า
ครับ
บอกพ่อแล้วว่าอย่ายับออกไปแดดเด้อพ่อ
เออครับ
แดดแห้งคักเนาะพ่อเนาะ
เออโอ้ยจังแห้ง
จังแห้ง <laughs> ยามฝนตกกะตกแห้ง
<laughs> กำลังแดด <laughs> แม่นนะครับ
แม่นบ่ ยามฝนตกกะตกแห้ง
ยามยามตกก็ตกจัง
ค่ะยามแดดก็แดดโพดเนาะ
<laughs> เออ แม่น
จ้ะ
ครับอืม
พ่อ
อืม
ปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ปลูกมาจักปีละค่ะพ่อ
ครับ นี่ปีสามครับเขาส้นปีสาม
ปี ปีที่สาม
ครับ
เป็นจังไดคะกระแสปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่
ครับ แต่ว่าปีแรกๆก็งุ่ม
ยับมายับมา
มันก็
ฮ้อนแดด <laughs> จ้ะ
ก็ก็บ่ปานใดเพราะว่ายังบ่ทันรู้จักต้นปลายสาเหตุของมันว่ามันสิเป็นจั่งใดมาจั่งใด
ค่ะพ่อ
เออตกมาปีสองจั่งรู้ว่ามันเป็นหยังแบบใดเป็นจั่งใดก็ค่อยรู้มา
จ้ะ
ปีแรกนั่นบ่จักแล้วเอาใส่เบิดคู่อันคู่แนวว่ามันตายก็ท่องกัน
ตายบ่พ่อมีตายบ่ที่ปลูกไป
อืมแม่นตายครับตาย
ไอ้ที่ตายนี่เกิดจากหยังค่ะพ่อ
เกิดจากเชื้อรา
เกิดจากเชื้อรา
เชื้อราบัดก็เอาอันอันนั้นใส่เอาขี้ไก่ใส่เอาขี้ไก่ใส่แล้วก็เลยกับยูเรีย
ค่ะค่ะไอ้ที่ตอนปลูกนี่เอาสิพ่อ
อืม ครับ
เว้าเว้าสู่ฟังก่อนค่ะจังสิถามถึงว่า
ครับ
แล้วเฮาปลูกมานี่เราได้ผลผลิตส่ำใดจังใดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้มาเว้าสู่ฟังก่อนว่า
ครับ
ตอนปลูกนี่พ่อ
ครับ
ข่าเกษตรแดงใหญ่
ครับ
สวนพ่อเด้อ
ครับ
เว้าถึงสวนพ่อนี่วิธีการปลูกพ่อเฮ็ดจังใด
ก็เริ่มแรกมันก็พรวนดินแล้วก็ไถไถพรวนดินขึ้นแล้วก็ตากแดดแล้วก็ตีดินให้มันแตกให้มันแห้งเมื่อเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มปลูก
ค่ะ ค่ะ
ครับเมื่อเวลาปลูกปุ๊บนี่คันถ้าเราอยากให้มันดีดีอยากบ่อยากให้มันเป็นเชื้อราก็คือเอาปูนขาวรองพื้นก่อน
ค่ะ
ครับปูนขาวลงรองพื้น
ค่ะ
ตามหลุมทุกหลุม
ค่ะ
อืมเราจะปลูกไปตามอันนี้หลุมเดี๋ยวก็ใส่
พ่อใส่ฝุ่นลงไปนำบ่คะ
บ่ครับบ่บ่บ่ได้ใส่ครับมีตั้งแต่ปูนขาว
ค่ะ
เออเมื่อเวลาปลูกเสร็จแล้วแล้วก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เราจังว่ามันรู้ผลว่ามันจะติดหรือบ่ติดถ้ามันบ่ติดเราก็คือถอนถิ่มเท่านั้นถ้ามันติดแล้วก็บัดเราก็เริ่มใส่ฝุ่นได้เลย
อ๋อ ค่ะ
เออเด้อ
คือถ้าติดแล้วเขาจะเป็นลักษณะคือก่อนนี่บ่คะพ่อนี่
ครับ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 นั่นนี่นี่นี่
นี่แม่นบ่ นี่นี่นี่ปลูกได้ประมาณโดนปานใดล่ะคะนี่
ครับนี่ตัวนี้มันประมาณอยู่สองสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
แม่นครับอืม
ค่ะ ผลจากการมองนี้
อืม แม่น
สาวน้ำยืนมาขนเอาไปเบิดเนาะ
ครับครับครับสาวน้ำยืนมาเอาไปเบิด
<laughs> ปลูกแซมลงใหม่
เดี๋ยว แครับ
แต่ว่ากอ
ผมก็
กอที่ยังน้อยอีหลี
แม่น
สาวน้ำยืนบ่เอาพี่น้องคือกับปล่อยให้พ่อ
ครับ อืม ครับ
ดูแลเขาให้เขาใหญ่ก่อน
ครับครับ
จังว่ากันใหม่เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเออ
นี่เขาก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง
อ๋อนี่เฮาคืออันนี้มันก็ได้สองอาทิตย์กว่าแล้ว
จ้าจ้า
อืม
นี่เนาะพ่อถ้าติดแล้วเขาจะเป็นแบบนี้
แม่นแม่น
แล้ว
ติดติดเฮาเริ่มใส่ฝุ่นได้เลยครับนี่
ใส่
เออ
ขี้งัวได้
ครับใส่ขี้งัว
อ่าเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยคอก
เออ ขอยกเว้นขอยกเว้นสองอย่างคือปุ๋ยยูเรียแล้วก็กับขี้ไก่
ค่ะ ใส่บ่ได้บ่พ่อ
บ่ครับ
เป็นหยังคะ
ใส่บ่ได้เพราะว่าสิเกิดเชื้อราทันที
อ๋อค่ะค่ะค่ะถ้าใส่ขี้ไก่กอกับบ่ได้บ่พ่อ
อืม อืม แม่นครับใส่บ่ได้เลยขี้ไก่ขี้ไก่นี่
พ่อพ่อลองมาแล้ว
ครับเพราะว่าผมทดสอบมาแล้วปีแรกเพราะว่าผมบ่เคยได้ปลูกจักเทื่อเพราะว่าลองผิดลองถูกจนว่าขวบปีผมจังจื่อได้ผมจังจำได้ผมจังรู้จักว่าอันใดควรหรือบ่ควร
<chuckles> จ้ะ ค่ะ อืมค่ะหลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยคอกเขาได้แบบนี้
แม่น ครับ
ค่ะ
เออ
เราให้น้ำเขาจังใดพ่อรดน้ำจังใด
แม่ เฮาก็เมื่อเวลาฝนบ่ช่วงระยะหน้าแล้งนี่คือบามื้อหนึ่งหรือสองมื้อเฮาให้น้ำทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
ถ้าถ้ามันเป็นหน้าฝนจังซี่เฮาก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าดินถ้าถ้าเริ่มมันแห้งแล้วเฮาก็จังเริ่มหดเพราะว่าข้างลุ่มนี่มันสิแสะ
ค่ะ ค่ะ
อืมถ้าแสะก็เกิดเชื้อราได้
เขาบ่มักน้ำแฉะน้ำขัง
แม่นแต่ว่าเขามักน้ำอยู่แต่ว่าเขาบ่มักแสะเพิ่นนี่
อ๋อจ้ะจ้ะพ่อ
เออ แม่น
ค่ะค่ะ
ครับลักษณะแบบนี้
ก็ดูแลเขาไปแบบนี้
แม่นดูแลเขาไปแบบนี้
เนาะ จ้ะ
เออ
พ่อคะบัดตานี่นี่ล่ะไอที่ตั้งใจมาคุยกับพ่อคักๆมื้อนี้
นี่ ครับครับครับ
เป็นเบิดสู่หม่องผู้ที่ซื้อไปตอนนี้ปลูกได้สี่เดือนห้าเดือนหกเดือน
ครับ ครับ
ทักไลน์มา
แม่นครับ
สาวน้ำยืนจักข่าเป็นหยังไฟคือไฟล้วกไฟไหม้ <laughs> พ่อเว้าสู่หนูฟังเนี่ย
มัน โอ <laughs> ครับ
สวนพ่อก็เป็น
ตัวนี้ของผมก็เป็นเดิมเป็น
ค่ะ
มานี่บ่ต้องตกใจดอกพี่น้องเบิดกูคู่กูคนแล้วก็
ค่ะ
เมื่อเวลาฝนเด้ง
ค่ะ
มันเสียหัวอันดินมันแสะดินแสะแล้วก็เกิดเชื้อรา
ค่ะ
คันถ้าบ่ได้ใส่ปูนขาว
ค่ะ
ก็เริ่มใส่ก็ได้ที่หลังใส่ก็ได้เพราะว่าเฮาห้อยตามรอบหลุมมัน
ค่ะ
เออเฮาเอาเสียมหรือเอาจอบเอาหยังสวะหน้าดินแล้วก็ห้อยลงไปตามอันนี้รอบๆหลุมมันแล้วก็เอาดินเอาดินกบตัวนี้บ่มีปัญหาหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงช่วงหน้าฝนนี่ก็ระวังยากระวังหยัง
ค่ะ
เพราะว่ามันมันดินแสะน้ำหึม
ค่ะ
เมื่อเวลาน้ำหึมนี่มันสิมีโอกาสเชื้อราขึ้นทันที
ค่ะ
ทุกบ้านของผมก็ยังเริ่มเป็นผมผู้อันนี้ผมก็ยังย่อมอยู่เยี่ยวนี่เพราะว่าย่อมหยังตีเพราะว่าอีกบ่โดนถ้าเมื่อเวลามันฝนบ่มาถ้ามันแดงหรือว่ามันอันนี้ผลงานไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์มันก็จะเริ่มหาย
ค่ะ
เมื่อเวลามันเกิดตัวใหม่ขึ้นมาบาดมันก็มันจะก็บ่ค่อยมี
ค่ะ
เออมันก็ปกติ
บ่ตายตัวพ่อ
บ่ครับบ่ตายบ่ตาย
บ่เนาะ บ่ตาย
ลำนี่ยังคงที่แต่ว่าเสียแน่แต่ใบ
ค่ะ เสียแต่ใบแบบนี้ใบคือไฟไหม้นี่เนาะพ่อเนาะไฟลวกแม่นล่ะเนาะ
ครับครับครับ แม่นครับ แม่นครับเมื่อ
ฮ้วย บ่แม่นมีผู้ใดมาจูดของเราตอนกลางคืนบ่เหรอ
<laughs> เสียราเสียรานี่มันจะขึ้นตามตามพื้น อืมมันเริ่มมันเริ่มแล้วเพราะว่า
<laughs> โอ้ บ่แม่นมีไผมาลนลนกอข่าเราบ่ว่าซั้น
อืม <laughs>
<laughs> ยายนี่ล่ะมาเฮ็ดว่าซั้นยายว่าเนาะ
ครับ
เป็นเรื่องปกติเนาะพ่อเนาะ
ครับครับเรื่องเป็นเรื่องปกติบ่ต้องตกใจพี่น้องบ่กูคน
จ้ะ
ครับบ่ต้องอันนี้แล้วเฮาก็คอยเบิ่งมัน แต่ว่าอย่าให้น้ำขังคันถ้าเมื่อเวลาน้ำขังนี่มันจะเกิดทันที
ค่ะ
หาช่องทางเอาน้ำออกให้มันบิด
จ้ะ จ้ะ
เมื่อเวลามันบิดเดี๋ยวมันก็จะคอยปกติไปตามอันนี้มัน
เขาจะฟื้นตัวขึ้นเอง
แม่นครับมันจะไปตามอันพื้นโตขึ้นอีก
ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็เห็นพ่อ
แม่น
โรยปูนขาวบ่คะ
แม่นครับด้วยปูนขาว
ค่ะ ก็คือใน
ผมก็ผมก็กำลังเริ่มใส่นี่เพราะว่าเพราะว่ามันดินแสะ
ใน
เออผม
อ๋อ นี่ค่ะ
ถ้ามีโอกาสแล้วก็พากันเฮ็ดแล้วก็พากันทำเพราะว่า
ค่ะ
เพิ่นนี่เป็นคายดูแต่ว่าหันเป็นข่าอ่อนแอเป็นข่าคุณนาย
เอิ้นค่ะคุณนาย
ครับเป็นข่าคุณนาย
เป็น จ้ะพ่อ
รักษายากที่สุด
จ้ะ
ไผสิว่าข่านี่รักษาง่ายผมบ่เชื่อเพราะว่า
ค่ะ
ผมเคยทดสอบมาแล้วปีนี้เป็นปีที่สาม
ค่ะ
อืม ปีแรกๆนี่ผมจนว่าสิจะปาถิ่มเพราะว่ามัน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 บ่ให้กำลังใจจักเม็ดเพราะว่ามัน
ปลูก
มันจักเป็นแนวไรแน่จักเป็นเสียราจักเป็น
จ้ะ
หนอนกอกะหลายปีแรก
อืม ค่ะ
เออหนอนกอนี่ผมจะบอกเลยว่าคันถาต้นแค่คันถามีต้นแค่ก็คือให้ตัดถิ่มห้ามเอามาอยู่ในป่าคา
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่ามันจะทำลายเพราะว่าหนอนหนอนนี่จะเกิดจากต้นแค่แค่แค่ขาวแค่กินนัวดอกมันนี่แหละครับ
อ๋อ เหรอพ่อ อ๋อ ต้นแคบ้านเรานี่
แมนครับ
ค่ะ
แมนครับ
ถ้ามีอยู่ใกล้ป่าข่านี่
อืม อยู่ แมนอยู่อยู่อยู่ในบริเวณป่าคาเฮานี่คือแมนเลย
ค่ะ
ผมสังเกตแล้วว่าตอนยามมื้อแลงนี่มันจะลงมา ลงมาจากต้นมันนี่เป็นร้อยหรือสองร้อยมันจะลงมาหาคาเฮา
ค่ะ โอ้ค่ะ
อย่าให้มันมี
บ่ให้มีต้นแคเนาะ
ครับ แม่นครับ
เข้ามานำ
เพราะว่า ผมพอแล้วผมเจอแล้ว
อ๋อ ค่ะ ข้อแนะนำเนาะพ่อเนาะอุ๊ยสุดยอด
อืม ครับครับผมผมแนะนำพี่น้องเบิดกูกูคน
ค่ะ
พวกปลูกนำกัน
ค่ะ พ่อ
ถ้ามันมีคือกำจัดออกแล้วเอาหนี้ให้ไกล
ค่ะพ่อ
อืมกับหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าคนใดหูจัก กกห่วงสร้าง น้ำไห้น้ำผืนหน้าเฮาน้ำอันนี้สวน มันเกิดมามันจะเป็นดอกขาวๆห่วงมันสิงอ
ค่ะพ่อ
นี่ก็เกิดบ่งได้
อ้าวบ่
คันถ้าเห็นตาม ตามสวนเฮาคือโลกถิ่มเบิดอย่าให้มี
อยู่นี่เรามีบ่คะ
มีผมโลกออก
ผมจัดการเบิดแล้ว <chuckles> พ่อจัดการเบิดแล้วอ๋อ
แม่นครับ แม่น
ต้นหยังเกาะคะเขาเอิ้น จักเป็นจั่งใด
กกกกห่วงสร้าง
พอมีแหน่บ่คะ
มันจะ
นั่นบ่ ดอกขาวๆนั่นบ่ ไม่มีไม่เจอ พ่อจัดการเบิดแล้ว พู้นเลาออกไปแดดแล้ว เราบอกว่าบ่ให้เลาออกแดด เลาก็ออกแดดเดะ
<laughs>
<laughs> เฮาว่าพ่อบ่ต้องออกแดดก็ได้
มันมันจะบ่บ่บ่ค่อยเห็น
มันก็บ่คือเกษตรกรแล้วบ่ออกแดดว่าซั่น
<laughs>
<laughs> นี่เพิ่นปลูกอยู่จั่งซี้พี่น้องนี่ คือ
เออ
มองเขาอยู่ใกล้
แม่น
อยู่อยู่ใกล้ห่มเขาคืองามแท้ล่ะพ่อนี่
อืม
นี่
มันอยู่ใกล้ฮ่มนี่หนึ่ง
จ้ะ
มันก็ที่ดินมันก็มันเป็นพื้นสูงแน่เพราะว่าน้ำมันก็บ่แสะจังว่ามันก็เหลืออยู่แค่นี้
ค่ะ ค่ะ ประมาณจักเดือนคะนี่พ่อ
นี่มันอยู่ห้าเดือน
ค่าห้าเดือนเด้พี่น้อง
ค่าห้าเดือนนี่คือใส่งานบ่ทันได้เพราะว่า
สูงแห้ง จ้ะ
เมื่อคนใดเอาไปปลูกคือคนนั้นก็คือจะทำให้สูญเสีย
จังใดคะพ่อมาเบิ่งเบิ่ง
มันมัน
พ่อย่างมาเทียบกับค่าห้าเดือนเบิ่ง
แม่นครับ
เบิ่งค่าสวนพอสำลีพี่น้องเอ้า
แม่น ครับ
นี่ค่าห้าเดือนพี่น้องสูงท่วมหัว
ค่าห้าเดือนนี่
จ้ะ
อืมเพราะว่ามันจะบ่ทันพร้อมจะปลูก
จ้ะ
คันถ้าจะปลูกอีหลีคือแปดเดือนหรือเก้าเดือนขึ้นหรือขวบปี
ค่ะพ่อ ค่ะ
แม่นถ้าห้าเดือนนี่มันจะเอาไปแล้วมันจะเริ่มเหี่ยวเมื่อเอาเฮาลงดินแล้วมันจะมันจะรู้สึกว่ามันเหี่ยวเข้า
ค่ะ
อืมตัวติดตัวติดนี่น้อยนักเพราะว่ามวลเสียมันจะหลายผลเสียมันจะหลายครับ
ค่ะพ่อต้นใหญ่ต้นสูงแบบนี้แต่อายุบ่ทันได้
ได้ได้ยิน แม่นอายุบ่ทันได้ครับ
ไปปลูกก็บ่ดี
ไปปลูกก็บ่บ่สมควรนะเพราะว่าปลูกแล้วก็บ่ทันได้ผล
ค่ะ ค่ะแสดงว่าอ่อนเกินไปก็บ่ดีแม่นบ่คะพ่อ
แม่นครับ แม่นครับเมื่อเวลาไปถือแดดนี่เริ่มยุบเลยครับ
ถ้า ค่ะ
หัวหัวก็ยุบ
ถ้าแก่ล่ะคะพ่อบัดนี้แก่เกินไป
แม่คันถ้าคันถ้าแก่นี่คันแก่หลายเฮาก็มีโอกาสเฮาก็ได้ค่อนถิ่มได้เพราะว่าเฮาก็จะเอาแต่ม้วนมันอ่อนม้วนมันใส่งานได้
ค่ะ ค่ะ
หมดอย่างสูงสุดก็คือขวบปี
ค่ะขวบปีแม่นบ่ถึงเอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้ดีแม่นบ่คะพ่อ
อืม แม่นครับ แม่แม่นไปเฮ็ดพันธุ์ได้ดีแม่นจะเฮาจะเอาไปไกลหรือไปไกลก็มันมันก็ยังดีดีเต็มร้อยอยู่ว่าซั่นซะ
ค่ะค่ะ
<coughs> แต่ว่าห้าหกเดือนนี่คือจะเอาไปทำพันธุ์นี่ทำเฮ็ดยากเพราะว่าเมื่อเวลาไปปลูกปุ๊บมันจะบ่บ่ค่อยได้ผล
ค่ะ
เพราะว่ามันจะผลเสียหลาย
ค่ะ
แต่ว่าผมจังว่าผมก็แนะนำให้พี่ให้น้องผมผมศึกษามาเพราะว่าผมก็เฮ็ดผมเองเพราะว่าเดือนที่แล้วมานี่ผมสาวน้ำยืนเพิ่นเอาของผมออกไปปุ๊บผมก็เลยเอาข่าห้าเดือนออกมาปลูกปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเวลาปลูกแล้วแทนที่มันมันจะติดเอาออกจากหมองนี่ก็ไปปลูกหมองนี่แทนที่มันจะมันจะติดนี่มันบ่ติดเลยมันทำผ้าให้เหี่ยวให้ตายไปเลย
เหี่ยวแห้งตายไปเลย
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องค่ะแนมเบิ่งเด้อข่ากอขนาดนี้สูงท่วมหัวพอแบบนี้
อืม แม่น แม่นครับ
ลำต้นใหญ่ปานนี้
ครับ
บ่แม่นบ่มีคนมาขอซื้อเด้พี่น้อง
ครับ
มีคนมาขอซื้ออยู่ซุมื้อ
มีคู่มือครับ
แต่ว่าพ่อเราบ่ขายให้
ครับเพราะ
เป็นหยังคือบ่ขายเนื่องจากว่า
เพราะว่า ผลเสียมันหลาย
อายุมันบ่ทันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับอายุมันก็บ่ทันฮอด
ค่ะ
อายุมันก็บ่ทันถึง
นี่คือคนคุณภาพพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ฝากไปเลยค่ะผ่านคลิปนี้หลายๆสวน
ครับ ครับ ยังว่า ครับ
ตอนนี้โอ้ยอย่าฝ่าวหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ครับ
ฝ่าวนำเงินพอค่าหกก็สี่เดือนก็สิขุดขายแหม
<laughs> อย่าฟ้าวเด้อพี่น้องเอ้ยเบิดกูคู่คน
โอ้ยอย่าฝ่าว สิโตนผู้เพิ่นซื้อเนาะพ่อเนาะ
สี่ห้าเดือนนี่อืมผม คันถ้าเป็นผมผมผมสงสารพวกจะจะซื้อไป
ค่ะพ่อ
ถ้าเมื่อเวลาเขาซื้อไปแล้วคันถ้ามันบ่ได้ประโยชน์ก็ความเสียใจมันก็เต็มร้อย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อเวลาจังซี่แล้วก็ให้มันครบเดือน
ค่ะ
นี่คือผมนัดลูกค้าอยู่เยอะนี่พวกเพิ่นจะมาเอานี่ผมนัดเพิ่นออกพรรษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมเพราะว่าเดือนมันเฮาแต่ละห้าเดือน
ถูกต้องแล้วพ่อ
อืมอืม
เบิดฝนพอดีเนาะ
แม่นเบิดผลหน้าผลมันจะเป็นต้นเกี่ยวเขาตัดกกเขาหลังตัดกกเขานี่นิดหน่อยคือเริ่มเอาไร
ค่ะ จ้า
เพราะว่ามันมันเอาไปมันก็ผมย่านมันเสียเพราะว่าผมเฮ็ดเบิ่งแล้วเพราะว่ามันบ่ได้ประโยชน์มันบ่ได้ผล
ค่ะ
ผมเลยบอกพี่บอกน้องบอกบ้านบอกเมืองบอกว่า
ค่ะ
ผมบ่อยากให้เฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดไปแล้วมันก็บ่ได้ผลจักอย่างเฮาก็เสียกำลังใจ
ค่ะ
มื้อนี้ผมก็บ่มีหยังหลายจังว่าผมบอกพี่บอกน้องได้ซ้ำนี่ล่ะ
ให้ได้อายุเขาก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ คือสาวน้ำยืนนี่ล่ะพี่น้องถ่าอยู่คือกันค่ะ <laughs> ถ่าเอาค่าสวนพ่ออยู่คือกัน
<laughs> เออ ครับ
ถามว่านี่ถ้าแม่นสิเอาไปขุดส่งพี่น้องน่ะมันก็ขุดได้
อืม ครับ
แต่จะเฮ็ดเพื่อหยังล่ะ
อืม
ถ้าพี่น้องเฮาซื้อไปแล้ว
แม่น แม่น
มันบ่ได้ มันบ่งาม
อืมอืม
มันบ่ติด
ครับ
มันก็จบกันแค่นั้นแม่นบ่คะพ่อ
แม่นแต่สาวน้ำยืนเพิ่นก็ยังถามผมว่าจะปลูกได้บ่พอคันถ้าปลูกบ่ได้หนูก็จะบ่ทันเอาไปเพิ่นก็ถามผม
ค่ะ ต้องถามเด้พี่น้องแล้วบ่พันตัวกันนำเด้
อืมอืมเพิ่น แม่นห้ามเอ่อห้ามตัวกัน
บ่แม่นอยากขายแฮงสาวน้ำยืนไปถามค่าจักเดือนแล้ว โอ้ยค่าเก้าเดือนแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งน้อยๆอยู่
แม่นแม่นค่าเก้าเดือนนี่ล่ะมันจังว่ามันตัวกันเพราะว่าผมก็บ่อยากให้ตัว
จ้า
อืมเฮ็ดหยังก็ให้มันความเป็นจริงเป็นจังอย่าสิไปตัวกันแนวนี้ผมก็บ่เอา
จ้า ค่ะ ค่ะ ถ่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ถ่าสวนพ่อสำลีอีกรอบอยู่นะคะ
เออ เออ เออครับ ครับ
เอ้าบัดตานี้ปลูกข่ามาสามปีพอค่ะ
อืม ครับอืมนี่ปีสาม
มันเป็นจั่งใดบัดตานี้
ครับ
พ่อได้พ่อได้ขายได้หยังนำเขาเจ้าจั่งใดแหน่คะพ่อแต่ละปี
พ่อก็ปีนี้ก็ถือว่าพ่อได้ใช้ได้สอยอยู่ได้เงินแสนกว่าบาท
โอ
เออ้
เนาะ ค่ะ
บอกพี่บอกน้องเพราะว่าถือว่าพ่อก็สมบูรณ์คือกูปีผมก็ว่าท่านจักว่าหมองสิ่งหมองขายเพราะว่าสามยืนเพิ่นก็บอกได้คอยมาทั้งหาผมปานใดจังว่าผมก็บ่ฮู้
บ่ทันได้รู้จักกัน
ครับอืม
สาวน้ำยืนก็บ่ทันรู้จักข่า
ครับสาวน้ำยืนเพิ่นก็บ่ทัน
<laughs> บัดตานี้พ่อรู้นี่เนาะพ่อก็ได้เงินแสนอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับอืมได้
อันประมาณปลูกหลายปานใดพ่อที่ทำเงินแสนได้นี่
แต่ว่า ที่ก็ประมาณบ่ถึงไร่ปานใดครับเพราะว่ามันมันมันจะทำเงินได้ประมาณ
ค่ะ
สามสี่หลอกสามหลอก
สามงานได้บ่
สามงานได้อยู่ครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่าม่วนหมู่นั้นผมก็ที่ดินนั่นมีอยู่สองไร่เพราะว่าผมก็ยังปลูกบ่ทันเบิด
ค่ะ
เออผมแค่ปลูกแค่สามหลอก
ปลูกสามรอบประมาณสามงานได้เนาะพ่อเนาะก็ได้
แม่นสามงาน
ได้เงินแสนอยู่
แม่นครับ
เพิ่นเว้าให้ฟังดีใจดีใจนำพี่น้อง
เออครับ ก็ถือว่า
ได้ยินว่าได้ใช้หนี้ใช้สินพู้นเด้
ครับก็ถือว่าได้จุบหนี้จุบสิน
<laughs> ขอบคุณหลายๆ
เออ
<laughs> ที่เว้าสู่ฟังว่าเอ้ยจะไม่มีแรงใจเนาะ
<laughs> หนี้สินกินภัทก็ถือว่าเบาบางลงไปผมก็ภูมิใจนำสิ่งที่ผมได้ทำ
จ้า
อืม เพราะว่าคู่ปีคู่เรียนผมก็ทำมาหากินผมก็บ่ได้ว่าสิได้มาปลูกข่า
ค่ะค่ะ
ผมก็เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนกินไปธรรมดาปีใดก็มีแต่หนี้ปีใดก็มีแต่หนี้จังว่าเมื่อเวลาผมได้มาปลูกข่าจั่งซี้
ค่ะ
ผมก็ได้วิทย์หนี้วิสินจังว่าผมภูมิใจหลายเพราะว่าตั้งแต่
โอ้ยดีใจนำพ่อเอ้ย
ต่อไปนี้บ้านผมจะจื้อไปเลยเพราะว่าผมสิบ่เอาหนี้อีกเพราะว่าจึกว่ามันใส่ยาก
<laughs>
<laughs> ผม
เบิดแล้วเนาะซุมื้อนี้พ่อสำบายแล้วบัดนี้เอ้ย
ครับ ครับครับ ครับ
ได้เท่าใดก็เหลือแล้วบัดตานี้เนาะพ่อเนาะจ้ะ
แม่นได้ตัวใดก็พอได้ใส่เพราะว่าสองเฒ่าคันว่าลูกว่าซั่นเขาก็ไปเป็นครอบครัวเขา
อืม จ้ะ
ผมก็อยู่สองเฒ่า
จ้ะ
ก็ไปตามลำพังเฮ็ดได้ก็ได้กินเฮ็ดบ่ได้ก็ได้กินกินตัวบ่กินมันก็มาสิอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะแม่นนี่เด้อพี่น้องเด้อสาวน้ำยืนเอาคลิปนี้แล้วก็ให้พ่อเพิ่นนี่ล่ะเป็นผู้
<laughs> อืม ครับ เออ
เว้าสู่ฟังว่า
ครับ
ข่าเฮาเป็นหยัง
อืม
อันงามๆอยู่ดีๆมันคือเปื่อยลงจังซี่
เออบ่เป็นหยังบ่ต้องตกใจ
คือ จ้ะจ้ะ
บ่ต้องตกใจเดี๋ยวมันก็จะหายเองเพราะว่าช่วงหน้าฝนบางลงไปมันก็จะค่อยเบาบางลง
เขาจะฟื้นโตเนาะ
แม่เขาจะฟื้นตัวเขาเอง
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าช่วงนี้คันถ้าฝนเร่งๆมือหนึ่งสองมือนี่มันก็เริ่มเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันเพิ่นนี่น้ำแช่หากน้ำแช่หากนี่ทั้งดุมนี่มันจะแสะมันจะเป็นน้ำ
ค่ะ
มันจะทำให้หากเหลืองแล้วก็เสียราก็เริ่มขึ้น
ค่ะ
จังว่าบ่ต้องเป็นหยังบ่ต้องเป็นห่วงมันดอกบ่เป็นหยังบ่บ่ตาย
จ้ะ
เพราะว่าผมแหงส่วนมาแห้งกว่านี้
อันอันปีแรก
แม่นครับเพราะว่าผมบ่ทันหูจักต้นเหตุปลายสาเหตุมันว่าจะเอาหยังใส่
โซทิมเลยบ่คะ
โสถิ่มเลยครับ
<laughs> ฮอดมื้อนี้ก็ได้นำเขาแล้วเนาะพ่อเนาะอ้าวอ้าวดีใจ
แม่นครับ ครับครับ
พ่อก็เว้าสู่ฟังพี่น้องสาวน้ำยืนแวะเวียนมายังมาซื้อข่าตาแดง
เออครับ ครับ ครับ
ยังมาซื้อต้นพันธุ์ข่าอย่างอื่นพ่อเรามีหลายอย่างข่าน้ำก็เคยมาซื้อจนแปลนเอือดเติดพี่น้องมองนี่นี่นี่มองนี่นี่ตะกี้แม่ปลูกข่าน้ำเนาะ
ครับ ครับปลูกครับ
สาวน้ำยืนเหมาไปเบิดแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
<laughs> เอาไปเบิดแล้วแล้วก็มื้อนี้เนี่ย
อืม เออ
มาเอาต้นพันธุ์ข่าตาแดงนี่นี่เนี่ยกับข่าเหลืองเด้อค่ะ
เออ ครับ
กับข่าเหลืองนี่
ครับ
มาเอาไปให้โอ้ยยางส้นกองข่านี่พี่น้องค่ะมาเอาต้นพันธุ์ข่าเหลืองกับกับข่าแดงน้อยนะคะไปส่งให้พี่น้องนี่ล่ะก็เลยว่าพ่อคะมาเว้าอันนี้ให้ฟังเนี่ยข่าไฟลวกนี่ว่าซั่น <laughs> ค่ะมื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อสำลีหลายๆค่ะที่บอกเล่าประสบการณ์หม่องนี้
อืม ครับ ครับ
ก็ยังปลูกผสมผสานไปแบบนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เน้นข่า
เน้นครับผมก็
<laughs> มีมีสุอย่างแม่นบ่พ่อ
ครับมีตัวอย่างครับ
ข่าเหลือง
ครับ
ข่าน้ำ
ครับ
เกษตรแดงใหญ่แดงน้อย
ครับครับ
มีข่าโคม
มี ครับ
ข่าปลาพ่อยังเอาน้ำสาวน้ำยืนมาปลูกเลยพี่น้อง
ครับข้าปลาผมก็เริ่มปลูกแล้วกำลังจะติด
จ้ะ
เออกำลังเริ่มจะติดแล้วเดี๋ยวนี้
จ้ะ
ถือ
จังแม่นเป็นคนมีค่าค่ะพี่น้อง
<laughs>
ขอบคุณที่หลายเด้อพ่อเด้อขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เป็นคนมีค่าอีหลีพี่น้องค่ะใจเย็นๆเด้อค่ะนี่ผู้ใดอยากได้สวนนี่ใจเย็นๆเฮาก็หาเดือน <laughs> ขอบขอบคุณพี่น้องนะคะที่ติดตามเคล็ดลับดีๆที่มีมาฝากกันปัญหานี้แก้ไขแบบใดว่าสั่นค่าใหม่ค่าตายแก้แบบพอสำลีบอกนั่นละนะคะ
ถือฝนเสียราขึ้นที่เพิ่น
คือใจเย็นๆ
เสียราขึ้น
เบิดฝนเขาก็ฟื้นนะคะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามค่ะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
ห้วยลงตัวละ